สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมกับน้องญาญ่าครับผมเรามาถ่ายโฆษณา NESCAFÉ Blend and Brew กันอยากดูไหมว่าเบื้องหลังจะสนุกแค่ไหน จัดไป มาดูกันไหมว่าเราสองคนเริ่มต้นวันกันยังไง
ก็เริ่มด้วยรสกาแฟ
ลดคาเฟอีน
sorry ก็เริ่มด้วยกาแฟรสชาติดีๆไง
โอ้โห เฮ้ยลืมจับกล้อง
แต่งตัวเข้ากันอีกแล้วนะคะ ใจตรงกันหรือเปล่า
แน่นอนแต่จะบอกอะไรให้นะครับว่าใจตรงกันตลอดเวลาไปถ่ายงานที่ไหนเนี่ยไม่เคยนัดกันเลยแต่ว่าสีในโทนเดียวกันตลอดเลย
Matching
แต่คนเนี้ยคอกาแฟของแท้เลย
เราก็คอกาแฟกันทั้งคู่นั่นแหละค่ะ คือ <laughs> สำหรับย่านะคะ ทุกเช้าต้องเลือกกาแฟที่ดีที่สุด โดยเฉพาะ กาแฟสดในซองอย่าง NESCAFÉ Blend and Brew โมเมนต์กาแฟของพี่แบร์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นช่วงเวลาดีๆที่พี่ได้นั่งดื่มกาแฟกับญาญ่าไงครับ
โดยเฉพาะถ้าเป็นกาแฟสดในซองอย่าง NESCAFÉ Blend and Brew ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ติดมากเลยสองนี้
ติดอะไรคะ
ติดทั้งคนติดทั้งกาแฟ
<laughs>
นี่ย่ารู้เปล่าว่าพี่เนี่ยชงเนสกาแฟ Blend and Brew มาให้ย่าเองกับมือเลยนะ
คนรู้ใจนี่รู้ใจจริงๆ
ก็แน่นอนสิปะโถคอกาแฟอย่างย่าอย่างเงี้ยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับย่าแน่นอน รู้ป่ะย่าว่าเนสกาแฟ Blend and Brew กาแฟสดในซองเนี้ยกับย่าเหมือนกันตรงไหน
ตรงไหนคะ
ก็เหมือนกันที่ พี่ขาดไม่ได้ไงนะครับ
โอ้ยเฉียบ Well done ดูเบื้องหลังแล้วอย่าลืมติดตามหนังของพวกเราสองคนด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมดื่ม NESCAFÉ Blend and Brew กาแฟสดในซองเหมือนพวกเราด้วยนะครับ
NESCAFÉ Blend and Brew ซองเดียวที่เราเลือก
ซองโปรดของทุกคน
อืม